ค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูกันค่ะว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะไพ่จะดึงดูดเฉพาะเจ้าของดวงและเจ้าของพลังงานนี้เท่านั้นนะคะนึกถึงหน้าคนที่คุณอยากรู้ไว้ในใจและอธิษฐานเลยแล้วแวะชมคลิปนี้นะคะมาดูกันนะคะไพ่อยากบอกอะไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะ คนนี้นะคะขึ้นไพ่7ดาบดูให้ดีนิดนึงนะเพราะว่า7ดาบเข้ามาแปลว่าเขาอาจจะคาดหวังหรือคาดหวังสิ่งใดกับคุณนะการเข้ามาของเขา มันมีแบบ นะไม่น่าไว้ใจต้องดูให้ดีนิดนึงก็แล้วกันแล้วก็ไพ่เด็กถือดาบด้วยบางทีเขาอาจจะเข้ามานำปัญหาหรือสร้างปัญหาเรื่องอึดอัดใจให้คุณเพราะฉะนั้นคนที่คุณนึกอยู่เนี่ยนะคะดูให้ดีอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจถ้าใครดูคบดูในสถานะแบบความรักก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปดูให้ดีว่าเขาโสดจริงไหมเขามีคนอื่นไหมขึ้นไพ่3ไม้เท้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคนนี้พี่หมอเห็นพลังงานว่าเหมือนเขามีคนอื่นเหมือนเขามีเจ้าของแต่ถ้าเขาเข้ามาคุยกับเราในช่วงนี้เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างผลประโยชน์บางอย่างเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจและอย่าเพิ่งเชื่อใจเขาให้ดูไปก่อนแล้วดูไปนานๆอันนี้เป็นพลังงานของไพ่ที่เตือนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนและให้ใจเย็นค่อยๆดูและทุกอย่างจะดีขึ้นใครเข้ามาแล้วเห็นพลังงานนี้ตรงพิมพ์ว่าตรงแล้วขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้พิมพ์ว่าผ่านไปได้และสำเร็จและให้ทุกคนโชคดีเจอคนดีๆเข้ามา